รัฐบาลชุดนี้คนด่าคนว่ามามากมายพี่น้องที่เคารพ ผมเองก็ไม่อยากจะพูดถึง แต่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ เพราะรัฐบาลชุดนี้สุดยอดแห่งความเลวอย่างดีทำเป็นอยู่สองอย่าง ไม่ทำหาก็ทำเหี้ย รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลคุณภาพต่ำนายกรัฐมนตรีคุณภาพต่ำรัฐมนตรีทุกกระทรวงคุณภาพต่ำสสส้นตีนทั้งนั้น ต้องปฏิรูปอย่างเดียวเท่านั้น ประเทศชาติชิบหายไปเท่าไหร่แล้วพี่น้องฮอดมือนี่มันชิบหายหมดแล้ว ถึงเวลาแล้ว พี่เมื่อก่อนสมัยก่อนพี่น้องระยองจันทร์เป็นไง ขายทุเรียน ขายผลไม้สับปะรดวันละ2-3 แสน วันนี้เป็นไง พี่น้องเพชรลีรอไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว แม่เย็ดพวกนี้ทำไม่ได้แล้วทำไม่ได้แล้ว ประเทศชาติชิบหายหมดแล้วพี่น้องเอ้ยผมเชื่อดีว่ารัฐบาลชุดนี้มันไม่เคยเคารพใครอยู่แล้ว พอมันทำผิดเฮียเห็นเห็นกระจะกระจะ ขาเป๋เจ็บจริงหรือเปล่าไม่รู้บางทีก็เผลอเดินฟุบฟับฟุบฟับบางทีก็อ้อยอ้อยเลิกตอแหล เลิกจ้างมวลชนไปต้อนรับ เลิกภารกิจศูนย์อันศูนย์เปล่า
หนึ่งสองสามเรารักลุงตู่
ควาย